สลากดิจิทัล แปดสิบ บาท ซื้อขายผ่านแอปเป๋าตังงวด สิบหก มิถุนายน หกห้า นี้ หมดเกลี้ยงแล้วนะครับ ประมาณ ห้าล้านสองแสน หมายเลขนะครับ มีพี่น้องประชาชนซื้อไปหมดแล้วนะครับ ก็มารอลุ้นการออกรางวัลในวันที่ สิบหก มิถุนายนนี้ ซึ่งหากว่าผู้ซื้อถูกรางวัลก็สามารถเลือกได้ว่าจะให้ทางกองสลากโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารของท่านที่ผูกไว้กับแอปเป๋าตัง หรือจะไปติดต่อรับเงินสดที่สำนักงานสลากก็ได้นะครับ ก็ ลุ้นกัน สิบหก มิถุนายนนี้วันออกรางวัล ส่วนในงวดถัดไปจะมีการเพิ่มจำนวนสลากดิจิทัล แปดสิบ บาทหรือไม่อย่างไร ต้องมีการประชุมและประเมินสถานการณ์ความเหมาะสมอีกครั้งหนึ่งต่อไปครับ